มาต่อกันกับบุคลิกภาพ BMTI อีก 12 แบบว่าภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรกันบ้างครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ เมื่อวานได้พูดถึงบุคลิกภาพของ MBTI เกี่ยวกับเกณฑ์นิสัยทั้ง 4 แบบ แล้วก็นิสัยในกลุ่มวิเคราะห์กันไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันอีก 12 แบบที่เหลือกันครับ ใครอยากลองทำแบบทดสอบก็เข้าไปได้ที่ 16personality.com ครับ เรามาดูกันต่อเลยกับกลุ่มนักการทูตภาษาอังกฤษว่า diplomats ภาษาญี่ปุ่นก็คือไกโกกังไกโกกัง ก็คือนักการทูตนั่นแหละ คือเป็นคนที่ช่างเจรจา รู้เขารู้เราแล้วก็พยายามทำเพื่อประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายนั่นเองครับ เริ่มจากรหัส INFJ ภาษาญี่ปุ่นว่าเทโชชะ เทโชชะ แปลภาษาอังกฤษก็คือ advocate ก็คือผู้แนะนำครับ เหมือนเป็นคนให้คำแนะนำอะไรต่างๆ คนที่นิสัย INFJ หรือว่าเทโชชะเนี่ย จะเป็นคนเงียบๆ ดูลึกลับ แต่มักสร้างแรงบันดาลใจ และยึดมั่นในอุดมการณ์อย่างไม่เหน็ดเหนื่อยครับ ตัวอย่างก็อย่างเช่น มาร์ติน ลูเทอร์ คิง ที่เป็นนักกิจกรรมเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชนของอเมริกา เนลสัน แมนเดลา มาเธอร์ เทเรซา ก็คือแม่ชีเทเรซา มาริเอะ คอนโด ที่สอนวิธีจัดบ้านแบบ Spark Joy แล้วก็เลดี้กากาครับ ต่อไปรหัส INFP ภาษาญี่ปุ่นคือ จูไกชะ จูไกชะ ภาษาอังกฤษก็คือ mediator แปลว่าผู้ไกล่เกลี่ยครับ เขาอธิบายว่าเป็นนักกวีใจดีและเห็นใจผู้อื่น มีความกระตือรือร้นที่จะช่วยเหลือเพื่อสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคม ตัวอย่างก็อย่างเช่น วิลเลียม เชคสเปียร์ที่เป็นนักกวีของอังกฤษชื่อดัง อลิเชีย คีส นักร้องนักแต่งเพลง จูเลีย โรเบิร์ตส์ แล้วก็ จอห์นนี่ เดปป์ครับ ต่อไปรหัส ENFJ ภาษาญี่ปุ่นว่าชูจินโก ชูจินโก ภาษาอังกฤษก็คือ protagonist แปลว่าตัวเอกนั่นเองครับ คำว่าชูจินโคเนี่ยนิยมใช้กับตัวเอกของเรื่องของภาพยนตร์ของละครของนิยายทุกอย่างเลยครับ คือเขาจะใช้คำว่าชูจินโคหมดเลย เขาอธิบายว่าคนที่มีนิสัยชูจินโคเนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์และเป็นผู้นำที่มักสร้างแรงบันดาลใจ สามารถจับใจผู้ฟังได้เสมอ ตัวอย่างก็อย่างเช่นบารักโอบามาอดีตประธานาธิบดีสหรัฐที่เวลาพูดแล้วแบบเฮ้ยน่าฟังมากอะ แล้วก็มีโอปราห์วินฟรีที่เป็นนักจัดรายการของอเมริกันชื่อดัง แล้วก็มีมาลาลาโยซัฟไซที่เป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อการศึกษาของสตรี แล้วก็มีนักแสดงก็คือเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์ที่แสดงเป็นแคทนิสเอเวอร์ดีนนั่นเองครับ ต่อไปรหัส ENFP ภาษาญี่ปุ่นว่าโคโฮอุนโดกะ โคโฮอุนโดกะ ภาษาอังกฤษว่า campaigner แปลว่านักรณรงค์ครับ เขาบอกว่าจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น มีความคิดสร้างสรรค์ และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เป็นคนที่สามารถหาเหตุผลให้ยิ้มได้เสมอ ตัวอย่างก็อย่างเช่น โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ ก็คือคนที่แสดงเป็น Iron Man นั่นเอง โรบิน วิลเลียมส์ ที่เป็นนักร้องของชาวอเมริกันชื่อดัง เคลลี่ คลาร์กสัน ก็เป็นนักร้องเช่นกัน และก็วิล สมิธ ที่เป็นนักแสดงชาวอเมริกันเช่นกันครับ ต่อไปเราจะไปหมวด Sentinels ผู้เฝ้ายามครับ ภาษาญี่ปุ่นว่า บังนิน บังนิน ก็คือเป็นคนเฝ้ายาม คนเฝ้าประตูนั่นเองครับ สำหรับคำว่าบังนิน รหัสแรกก็คือ ISTJ ภาษาญี่ปุ่นว่า คันดิชะ คันดิชะ เขาใช้ภาษาอังกฤษว่า logistician logistician แปลว่านักคำนวณครับ คนที่นิสัยเป็นคันดิชะ หรือว่านักคำนวณเนี่ยจะอยู่กับความเป็นจริง และเป็นคนชอบเสาะหาข้อเท็จจริง ไม่ยอมให้มีข้อสงสัยเหลืออยู่ ถ้าให้ยกตัวอย่างก็จะมีตัวละครจากเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ที่นิสัยเป็นคันดิชะ หรือว่านักคำนวณอยู่ก็คือ เฮอร์ไมโอนี่ แกรนเจอร์ นั่นเองครับ ส่วนตัวอย่างในชีวิตจริงก็อย่างเช่น สติง นักร้องชาวอเมริกันชื่อดัง แดนเซล วอชิงตัน ก็เป็นนักแสดง แองเกล่า มาเคิล เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นนายกหรือว่า ผู้ chancellor อ่ะ chancellor ก็คือคล้ายๆตำแหน่ง president แต่ว่าเป็นของเยอรมนีครับ นาตาลี พอร์ตแมน นักแสดงชื่อดังที่ฉลาดด้วย แล้วก็จอร์จ วอชิงตัน อดีตประธานาธิบดีสหรัฐครับ รหัสต่อไป ISFJ ภาษาญี่ปุ่นว่า โยโกชะ โยโกชะ Defender หรือผู้ตั้งรับนั่นเอง คนที่นิสัยเป็นโยโกชะ ISFJ เนี่ยจะมีความละเอียดอ่อน เป็นผู้ปกป้องที่ดี มักพร้อมที่จะปกป้องคนที่รักเสมอ ตัวอย่างก็อย่างเช่น Beyoncé ที่เป็นนักร้องชื่อดังมากๆ Queen Elizabeth ที่2 Vin Diesel Kate Middleton แล้วก็นักร้องที่ชื่อเซเลนาโกเมสครับ ต่อไปรหัส ESTJ ภาษาญี่ปุ่นว่าคัมบุ คัมบุ เขาใช้ภาษาอังกฤษว่า executive แปลว่าผู้บริหารนั่นเอง คนที่มีนิสัยเป็นคัมบุหรือว่า ผู้บริหารเนี่ย จะเป็นนักบริหารที่ดี มีความโดดเด่นเรื่องการบริหารเรื่องต่างๆ หรือว่าบุคลากร ซึ่งตัวอย่างที่เขายกมานั้น ผมก็ไม่รู้จักสักคนหนึ่งเลย จะพยายามอธิบายไปแล้วกันว่าแต่ละคนคือใครบ้าง เริ่มจากโซเนีย โซโตเมเยอร์ เป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกาสหรัฐในสมัยของบารักโอบามา ซึ่งถ้าใครได้อ่านหนังสือเรื่อง Promised Land ของบารักโอบามาเล่มหนาโตเตอะเลย ก็อาจจะเจอโซเนีย โซโตเมเยอร์ในหนังสือนี้ด้วยครับ ต่อมา จอห์น ดี ร็อกเกเฟลเลอร์ นักธุรกิจแล้วก็ผู้ใจบุญ แล้วก็เจมส์ มอนโร ก็เป็นทนายความชื่อดังครับ ต่อไปรหัส ESFJ ภาษาญี่ปุ่นว่าเรียวจิกัง เรียวจิกัง แปลว่าคอนซูหรือว่าผู้ให้คำปรึกษาครับ เขาบอกว่าเรียวจิกัง หรือว่าผู้ให้คำปรึกษา จะเป็นคนที่มีความห่วงใยมากเป็นพิเศษ มีมนุษยสัมพันธ์ และก็เป็นที่รักของผู้คน มักกระตือรือร้นเสนอความช่วยเหลือผู้อื่น เอาจริงรหัสนี้เป็นรหัสที่ผมเคยได้เมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับ นักร้องชื่อดังที่ได้รับรางวัลศิลปินแห่งทศวรรษเลยนั่นก็คือ Taylor Swift ครับ ต่อมาก็จะมี Jennifer Garner Bill Clinton แล้วก็ Jennifer Lopez ครับ มาที่หมวดสุดท้าย หมวดนักสำรวจ Explorers เขาใช้ภาษาญี่ปุ่นว่า ทังเกงกะ ทังเกงกะ ก็แปลว่านักสำรวจเลยตรงๆครับ เริ่มกันที่รหัสแรก ISTP ภาษาญี่ปุ่นว่าเคียโช เคียโช เขาใช้ภาษาอังกฤษว่า virtuoso แปลว่าผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะครับ เขาบอกว่าคนที่มีนิสัยเป็นเคียวโชหรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะเนี่ย จะกล้าหาญและเป็นนักทดลองที่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง เก่งกาจในการใช้เครื่องมือทุกชนิด ตัวอย่างเช่น โอลิเวีย ไวลเดอร์ นักแสดงแล้วก็ผู้สร้างภาพยนตร์ แบร์ กริลส์ ไมเคิล จอร์แดน นักบาสเกตบอลชื่อดัง ทอม ครูซ แล้วก็แดเนียล เครก ที่แสดงเป็นเจมส์ บอนด์ภาค ก่อนๆนะ ต่อมารหัส ISFP ภาษาญี่ปุ่นว่าโบเกงกะ โบเกงกะ ภาษาอังกฤษก็คือ adventurer นักผจญภัยครับ เขาบอกว่าเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นสูงและเป็นศิลปินทรงเสน่ห์ มักพร้อมสำรวจและทดลองสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ แม่อยากมีนิสัยแบบนี้บ้างจัง <laughs> ตัวอย่างก็อย่างเช่นนักร้องคนโปรดของผมเลยครับ Avril Lavigne Kevin Costner ก็เป็นนักแสดง Britney Spears นักร้องที่ดังมากสมัยผมเด็กๆ Michael Jackson ก็เป็นนักร้องที่ดังมากก่อนผมเกิดมั้ง แล้วก็ Jessica Alba ครับ รหัสต่อมา ESTP ก็คือ คิเกียวกะ คิเกียวกะ ภาษาอังกฤษก็คือ entrepreneur ผู้ประกอบการนั่นเองครับ คำว่า คิเกียว คิเกียว เฉยๆเนี่ยจะแปลว่า startup คิเกียวก็คือ startup คิเกียวกะ ก็คือคนที่ทำ startup ก็คือ entrepreneur นั่นเองครับ เขาบอกว่าคนที่เป็นคิเกียวกะ หรือว่าผู้ประกอบการเนี่ย จะมีนิสัยฉลาดกระฉับกระเฉงเข้าใจผู้อื่นได้เป็นอย่างดี มีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบสุดโต่ง ก็เหมือนกับ คนทำสตาร์ทอัพที่ต้องแบบทำให้เต็มที่จนถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็จะพุ่งขึ้นไปเองครับ ตัวอย่างก็ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกัน รู้จักแค่มาดอนน่าคนเดียว คนอื่นก็จะมี Ernest Hemingway Jack Nicholson Eddie Murphy ครับ ต่อไปรหัสสุดท้ายที่เราจะมาทำความรู้จักกันนั่นก็คือ ESFP ภาษาอังกฤษว่า entertainer ภาษาญี่ปุ่นก็ทับศัพท์เลยคือ entertainer entertainer แปลว่าผู้มอบความบันเทิงครับ เขาบอกว่าคนที่นิสัยเป็น entertainer เนี่ยจะใช้สัญชาตญาณกระฉับกระเฉงและกระตือรือร้น ไม่มีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นในชีวิต ผมก็เคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่ได้นิสัยเป็น entertainer นี่แหละครับ ไม่รู้ทำไมเขาทำให้ผมหัวเราะได้ตลอดเวลาทุกเวลาเลยจริงๆ แล้วถ้ามีคนแบบนี้อยู่ใกล้ๆก็คงได้ยิ้มทุกวันแน่ๆ ตัวอย่างเช่น เอลตัน จอห์น มาริลีน มอนโร เจมี่ โอลิเวอร์ อเดล ไมลี่ ไซรัส แล้วก็อดัม เลวีนครับ แหม ถ้าใครเคยดูสัมภาษณ์ของอเดลเนี่ย ผมว่าต้องชอบมากแน่ๆเลย อเดลเป็นคนที่ตลกมาก แล้วทำให้เราหัวเราะได้ตลอดเวลาสมเป็น entertainer มากๆครับ เอาละเราได้รู้จัก นิสัยทั้ง 16 แบบเป็นภาษาญี่ปุ่นกันหมดแล้ว เรามาทวนคำศัพท์ในส่วนของวันนี้กันหน่อยละกันครับ เริ่มจากหมวด diplomats นักการทูตที่ภาษาญี่ปุ่นว่า ไกโกกัง ไกโกกัง มาเริ่มกันทีละตัวเลยครับ เทโชชะ เทโชชะ ภาษาอังกฤษว่า advocate แปลว่าผู้แนะนำ รหัสคือ INFJ ต่อมา ชูไคชะ ชูไคชะ แปลว่า mediator ผู้ไกล่เกลี่ย ตรงกับรหัส INFP ชูจินโก ชูจินโก แปลว่า protagonist ตัวเอก ตรงกับรหัส ENFJ ต่อมา โคโฮอุนโดกะ โคโฮอุนโดกะ Campaigner นักรณรงค์ ตรงกับรหัส ENFP ต่อมาเป็นหมวด Sentinels ผู้เฝ้ายามที่ภาษาญี่ปุ่นว่า บังนิน บังนิน เริ่มจาก คันริชะ คันริชะ Logistician นักคำนวณ ตรงกับรหัส ISTJ โยโกชะ โยโกชะ Defender ผู้ตั้งรับ หรือว่าผู้ป้องกัน ตรงกับรหัส ISFJ คัมบุ คัมบุ Executive ผู้บริหาร ตรงกับรหัส ESTJ เรียวจิกัง เรียวจิกัง Consul ผู้ให้คำปรึกษา ตรงกับรหัส ESFJ ต่อไปหมวดสุดท้าย Explorers นักสำรวจ ภาษาญี่ปุ่นว่า ทังเก้งกะ ทังเก้งกะ นักสำรวจ เริ่มกันที่รหัสแรก เคียวโช เคียวโช Virtuoso ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะ ตรงกับรหัส ISTP โบเก้งกะ โบเก้งกะ Adventurer นักผจญภัย ตรงกับรหัส ISFP คิเงียวกะ คิเงียวกะ Entrepreneur ผู้ประกอบการ ตรงกับรหัส ESTP และสุดท้ายครับ Entertainer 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 ผู้มอบความบันเทิง ตรงกับรหัส ESFP แล้วถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 2,367 คำและสำนวนครับ สำหรับนิสัยของผมนั้น ผมว่าคนฟังก็น่าจะเข้าใจได้ง่ายนะว่าเป็นคนที่ extrovert มากๆ เพราะว่าพูดมากแน่ๆ พูดอะไรที่คิดออกมาหมด แล้วก็เวลา ตัดสินใจ อะไรเนี่ย ก็จะรับรู้ข้อมูล ไม่ได้ดูอะไรความจริงรอบตัวเท่าไหร่ก็จะแบบคิดอะไรรู้สึกอะไรก็จะตอบอย่างนั้น ก็จะเป็นใช้สัญชาตญาณซะส่วนใหญ่ก็เป็น intuitive แล้ว เป็นคนที่เข้าใจอารมณ์ได้ลึกซึ้งมาก แล้วทำอะไรก็จะใช้อารมณ์ตัดสินซะเยอะกว่า แต่ก็พยายามใช้เหตุผลบ้างแล้วนะ ก็เป็นตัว F หนักมาก แล้วตัวสุดท้ายที่ไม่ค่อยมีคนเดาถูกว่าเป็นตัว J หรือตัว P แต่ผมเนี่ยจะเป็นตัว J หนักมาก เพราะอารมณ์ประมาณว่าแบบถ้าสัปดาห์ไหนไม่ได้วางแผนก่อนทำงานนะก็จะ ลนมากทำงานไม่ถูกรู้สึกไม่สบายใจ สรุปก็คือเป็น ENFJ นั่นเองครับ ก็คือเป็น protagonist ก็เลยมีไอดอลเป็นบารักโอบามามากๆ ชอบมาก ใครที่อ่าน Promised Land ก็มาคุยกันได้นะครับ เอาละพูดมากไปแล้ว แล้วถ้าอยากติดตามคำศัพท์ก็สามารถเข้าไปดูได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบาย แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน มาตะไอมาโช สวัสดีครับ